รหัสอะไรเนี่ย
6-0
รหัส553ตัว
ไฟมารวมมิตรกันนะฝั่งเนี้ย
ก็ได้
ไฟมาไฟมา
ทีมมาแล้วไม่เป็นไรทีมมาแล้วไม่เป็นไร
เมื่อกี้ดิ
กัดมากัดมา
อีทีมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มา เดี๋ยวเจอ
ปิดช่องปิดช่องฝั่งนี้
ยิงหัวแหลกเลย
อ้อมอ้อมอย่าพึ่ง
ไม่รู้จัก
แต่น้องพีใช้แต่ทู
อ้อมอ้อมเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนเปลี่ยนบัตร
เอา
มุมเออได้เดี๋ยวเอา M4A1 ให้แป๊บนึง
ใครจะเอาอาร์ค
ตาแรกเปลี่ยนก่อน
โอ๊กมาเราขออัพ
ไม่เอาครับ
เฮ้ยระวัง
เขาอยากได้อาร์คอ่ะมีใครจะแลกกับทีม
ระวังทีมระวัง
ตาโตลุง
เขาอยากได้อาร์คไม่ใครจะแลกกับวีแซไหม
อ้าวหลุดออกทำไม
ใช่ใช่
ระเบิดอุ้ย
โอ๊ตจะแลกเปล่าอาร์คอ่ะแลกเปล่า
ไม่เอาอ่ะด่านนี้เราถนัดอาร์คมากกว่า
เดี๋ยวจัดการตามไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไฟ
ออมสินเดี๋ยวแลกอาร์คเปล่าเดี๋ยวแลกอาร์คกันเปล่า
ไอ้ไฟละคิดดิ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่อนเกินไป
กล้วยอะไรนี่มันเพื่อนใครวะ
อยากใช้คิดเหรอเดี๋ยวโจมาเดี๋ยวโจมาแป๊บ
แลกอาร์คไหมแลกอาร์คไหมออมสินแลกอาร์คไหม
แลกอยู่ไหน
กระโดดลงมาดิ
ไม่เอากว่าจะขึ้นมาแล้วมันยากขนาด
ขึ้นไป ขึ้นไปให้
ก็เหลือ22แล้วเนี่ยลงก็ได้
อุ้ยโดนจาปะทะเต็มเต็มเลย
เขานำอยู่นะตอนนี้เขานำอยู่นะ
ใช่ใช่ทีมเราน
ใคร
ไม่เล่นและอาร์คอ่ะ
แป๊บนึงมันช้านิดเกิดอาการช้านิดหน่อย
ำทีมเลือด132ก็เห็นไล่แล้ว ทีมเลือดเท่าไหร่
เห็นเขามายัง
เห็นแล้ว
อ้าวทิ้งปืน
ทีม
ทีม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 เอาเปล่าเราอยากเปลี่ยนกับเคทู
เหลือ9เลย เหมือนจะมีคนเล่นสมัย
เออเดี๋ยวเราเล่นสไนแล้ว
เฮ้ยไอ้เนี่ยขวางอยู่ได้
โอ้โดนจาตลบหลังนะเราไม่ได้มองหลังว่ะ
เฮ้ยทีมไปกับเคทู
ทีมระวังทีมระวังระวัง
ไอ้เนี่ยขวางอยู่ได้
ทีมไม่มีปืนดีๆแล้วเหรอเขาว่าเขาจะแลกกับแกเฮ้ยไอ้โกจาจา นี่แม่งอะไรวะเนี่ย
ปาระเบิด
แลกกันไหมจ้ำ
ฟีแลกกันไหม
ไม่น่าเข้ามาทีหลังเลย
ไม่สนเลยปาอะไรเลย
เฮ้ย การ์ด ตรวจดูข้างล่าง
นินจาบุกฐานระวังด้วยนินจาบุกฐาน
เราใช้สไนกับฟิออ
แลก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 
เนี่ยเราว่าใช้สไนใช้บา
มาเร็วมาเร็ว
แป๊บนึงนะครับเกิดอาการแหลกนิดหน่อยเดี๋ยวผมขอออกไปก่อนแป๊บนึง
มาเปลี่ยนปืนมาทีม
ไข่อะ
ทีม ดูก่อน เราไปจัดการมาเล่นให้
ไม่มันข้อที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไปจำไม่ได้แล้ว ที่คุณครูเหลือมาให้ทำอ่ะ
หลุดเหรอ จำหลุดเหรอ
ได้ครับ
ต้องมา
ระวังระวังระวัง
เลยเหรอ
นี่ครับต่อนะไม่เป็นไรนะ
ทีม
อะไร
ต่อนะ
เขาเพิ่งเข้ามามันจะแซงอันดับได้ไงก็กัดมาก่อนเขาอ่ะแปลกดิ
ใครโปรอ่ะ
คือมาได้แล้ว
เพราะว่าไม่มีหรอก
เตะออก
แต่นี้ไม่มีคนเล่นโปรนะ อุ้ยเจ๋ง
ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่งใคร
เราได้ที่สองเราได้ที่สอง
โอ้
ได้ที่สามครับ
เราขอซื้อปืนก่อน
ทีมใช้ถุงโปรดหน่อยดิ
เปล่ามันไม่เห็นมันไม่เห็น
กดเลยกดเลย
แป๊บนึงไฟเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปกดดิ
อย่าพึ่ง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอข้าวก่อน
เออไปไหนก็ไป
เฮ้ยเราก่อนเราก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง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 
ไฟไปไฟไปป่ะ
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปย้ายไปฝั่ง มันบอกให้
กดเลยกดเลย
โอเค
ไปแล้ว
โอ้โห
ออม
เออโอเคได้
เออได้
ได้
จะมาแลก
ไปกดดิ
ไอ้นะหนีเพื่อน
เดี๋ยวฝั่งแกได้แพ้
เอาทำไมไฟไม่กดอ่ะ
หรือไปดี
เขารู้ออมจะไปไหน
ไปไหนเขาจะไปต่างจังหวัด
ออมหนีเพื่อนนะออม
เหรอที่ไหนวะ
เออเปลี่ยนทีมกันมั่งดิ
จะเลยเหรอ
เขาจะไปต่างจังหวัดเว้ย
ไม่เป็นไรเว้ยเราช่วยกันเราช่วยกัน
เขาแกฝึกมั่งดีแกไม่ได้ฝึกกันเลยอ่ะ
ไป A หรือไป B D ไป B หรือไป B D
ฝึกมั่ง
จะเริ่มกันยังอ่ะ
เขา ใช้ K2 เว้ย
ใช้อะ
ไปไหนดีไปไหนดีไปใช้ AK นี่ก็แล้วกัน
ไปใช้พวกเคทูเควันเนี่ย ไปไปไป ข้างล่างข้างล่าง
โอ๊ตโอ๊ตแป๊บนึงแป๊บนึงโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
พูดดิโอ๊ต มันก็รู้
โอ๊ตโอ๊ต
โอม
เอ้ยมันอยู่คนละห้องแชทนี่หว่า
ดีมาก
พอแล้วนะครั้งเดียวพอนะที
ระวังไว้ รอระเบิดที่
เกลียดเล่นปืนอย่าง
เออเดี๋ยวเขาไปอยู่ฝั่งแกก็ได้
นี้
ทีระวังทีระวัง
ตาหน้า
ปืนมันยิงไม่เร็วอ่ะ
กดผ่าน แอบแอบแอบ
โอเคเขามองข้างบนให้แล้ว
วางไหนกันเนี่ยเขารู้แล้ววางไหน
เห็นแล้วเยเซอร์55เนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ยระวังเยเซอร์55กำลังลงไปข้างล่างนะ ระวังด้วยนะทีม
ไปไปเตรียมเตรียม
ที่อระวังด้วยมันลงไปตรง
เออไป
อยู่จุดบี
ท่อเออนั่นแหละระวังเอ้
แล้ว
ลงไปลงบ้านนั่นแหละ
ย
ค่ะ
เฮ้ยท่อเปิดแล้วท่อเปิด
มัน มีคนมากู้แล้วเร็วๆ
ทีม
เฮ้ยระวังระวังทีม
ไม่ทันหรอก
โอ้ไม่ทัน
โอ้โห ไม่ทัน
บอกแล้วไม่ทัน
เกี่ยวอะไรอ่ะก็เปลี่ยนเป็นมีดแล้วมันทันที่ไหนอ่ะ
ถูกแล้ว
ไปไปไปเรารู้แล้ว
ไปไป
ถ้าทันเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาวางซีไฟ
นิสัยไม่ดีอะไร
เดี๋ยววางซีไฟไว้ให้
เปลี่ยนกันนั่งสิ แกต้องฝึกนะ
ทีมเราเขาด้วย
โอ้
วางเลยวาง
กูจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยมันอยู่ตรงทางเข้าเอกันเอออกมาปุ๊บเลี้ยวขวาเจอเลย
เขาจะตายอยู่แล้วของกำลังเสริม
แล้ว อยู่ตรงนั้นแหละโอ๊ตยิง ยิงโอ๊ต
โอ้ระวัง
เฮ้ยระวังตรงไอ้จาอยู่นะเว้ยระวังด้วย
ลีลา โอ้ย
และ
ไประวังข้างล่างก็มีนะ
ระวังระวังระวังเจอ
ไฟมีเยอะเลยข้างล่างอะระวังข้างบนด้วยมีอยู่
ระวังระวังระวัง เฮ้ยเอ้ยระวัง
อยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนกัน
ไฟ มันอยู่บีไฟมันอยู่บีจริงๆฮ่า ไปคิดแดงดีกว่า
เฮ้ยต้องมีคนหนึ่งล่อต้องมีคนหนึ่งล่อ
เล่นด่านนี้แล้วมันไม่เหมาะกับการใช้อาร์คเลย ดูแลว
แล้วขอแรกดิ เฮ้ยตั้งแนวแล้ว
เลือดเหลือสามอ่ะ
เรียบร้อย
มาทางหลังนะไฟ นินจาอยู่จุดบีถ้าจะไปนะ
ฟีออนเรียบร้อย
ลบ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 
จ้าครับจ้าจ้านินจาครับนินจา โอ้โหนินจา
ทุกคนดูใจด้วย
เออพี่อออย่าตายนะเว้ยแก
นินจามันกำลังเดินขึ้นไปอ่ะมาเดินขึ้นไปแล้ว
ดูจาเพื่อนอะ
มันเดินขึ้นมาแล้วระวังด้วยออกมาแล้วเดินออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วก็ตรงไปอยู่
อยู่จุดไหนเนี่ย
ยิงดิ
โอ้นึกว่าอยู่จุด A นึกว่าอยู่จุด B
ตายแน่เขาเนี่ยมึงอ่ะ
ไปไปไป โอ้
เขาโดนระเบิดเขา
ชนะสักครั้งเหรอ
คิวเยอะที่สุดนะฮะ
สักครั้งหนึ่งก็ยังดีวะ
ขอคิวให้เยอะที่สุดบ้างเหอะ
ไฟ
ไม่นึกเลยนะว่าไอ้เขื่อนมันจะเล่นเกมอะไรระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พวกนี้มันชอบบุกหลัง
ระวัง ยิงระวัง วางเลยวาง เราเฝ้าให้
เอ้ย
เอ้ยโอ้ยระวังระวัง เมื่อกี้ใครวางนะ
ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเน็ตหลุด
ระวังระวัง ระวังระวังเร็วเร็วเร็วจุดเอจุดเอ
ไอ้เจ้ากู้แล้วไปฆ่ามัน
อ่ะ
เปลี่ยนลูกศรอยู่ด้านหลังมีด้านบนด้านบน
ออมสินอยู่ข้างหน้ามัน
มีด้านบนอยู่อีกคนนึง ระวัง
ระวังไอ้ออมสินกำลัง
ออมสินกำลังจะไป
ไอ้เขื่อนไอ้เขื่อนกำลังไปไอ้เขื่อนกำลังขึ้น
สินอยู่ข้างบนระวัง ระวังระวังตรงช่องด้านบนระวัง นั่นน่ะช่องข้างบนยูนิตอะตรงห้องคนขับเรือ
ไอ้เขื่อนกำลังไปไอ้เขื่อน ไอ้เขื่อนกำลังไประวังไอ้เขื่อนกำลังไป
เคย ระวังหลังระวังหลังขึ้นมาหลัง
ระวังระวัง
เรียบร้อยเย้ เฮลโล
โอ้คิดลอยได้
ไปทางไหนกันดี
ไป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 มาทางนี้ เฮ้ย
โหฝั่งนู้นมีแต่ยศเพชร
เฮ้ย เฮ้ยระวังระวังไอ้กล้วยอะไรน่ะอยู่ เขื่อนก็อยู่ไอ้โอ๊ตถอยทับถอยทับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้วเหลืออยู่คนเดียว
พีออมันแอบอยู่ตรงซอกอ่ะไอพีออมันแอบอยู่ตรงซอกอ่ะ
เหลืออีกสองคน
อุ้ย ทำไมเมื่อกี้พี่ออโดนฆ่าทางนี้
มันไปดักกันบีหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้เราไปบีกันป่ะ
ไปเนี่ย
เล่นอยู่
มามามา
มันจะเปิดได้ไงล่ะถ้าเขาออกไม่ได้กันเลย
ไอ้ดุ๊ก โปรมองชัวร์เลย หรือเปล่าวะ
อืม
ดุ๊กมันแอบอยู่เอดุ๊กมันแอบอยู่เอ
โอ้ ออม โอ้เร็วอ่ะ
เอาเลย
มันรู้ว่าเขา
ฆ่ามา โอ้
มันโหดขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้
รักซีอ่ะ
อาร์คด้วย
ออฟออฟ
เฮ้ย
ออฟ
เฮ้ย
เออนั่นแหละโปรม
ออฟ
คน
ไป
สละคนนึงก็เสียสละ
ออมสิ
อะไรอะไร
ไอ้ปอน
ทีมเลย
อะไร
รักซีจีอ่ะแม่งโปรมองเว้ย
ไม่ใช่อาร์ค
มันวางซีไฟไว้อ่ะแม่งอยู่ข้างล่างเว้ยเขาเดินไปมันกดเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ระวังคุณระเบิด
เฮ้ยไปอีกทาง
สไนอยู่หลังไว้สไน ระวังระวังระวังดุกมาดุกมา
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยระวัง เฮ้ยระวัง มันอยู่ตรงนี้แล้ว ลูกมันกำลังเดินไปแล้ว
ดูให้เขาหน่อยดิครับ
เร็วระวังระวังระวัง
ปอนรักอยู่ฐานเอระวังด้วย แม่งโผล่ชวนเลยเนี่ยแม่งเห็นเลย แม่งเห็นเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้ทำไมเขาดวงเขามันต้องมาตาย
เห็นปะล่ะโอ๊ต
เฮ้ยนัดนะ
เห็นปะ
เขาเลือดเหลือสี่เขาเลือดเหลือสี่
ทำไมไม่ตายวะ เออเขายิงแกไปตั้งหลายนัดเขาไม่ตายอ่ะไอ้
อยากเล่นด้วย
เขาใช้ก่อ10%นะเขา
มันแกไม่
อยากออกก่อน
ใช้ก่อ 10% นะ
ไม่ข้างใน
โอ้
อ๋อ
ขึ้นที่หนึ่งเลยอ่ะ
แกเล่นเลือด132นี่หว่าลืมไปโอ้โห
ค่ะ
ไอ
เรา
ออมสินมาเล่นเลือด 132ลืม
เราก็เล่นนะ เราก็เล่นเลือด132
เห็นปะล่ะไอ้ปอนรักอ่ะเห็นปะล่ะไอ้โอ๊ต นั่งอยู่ใช่ปะมันรู้ว่าใช่ปะล่ะ มันรู้ว่าไอ้โอ๊ตอยู่ตรงนั้นอ่ะมันยิงเลยอ่ะ
กำลังจะจบแล้ว
อืมน่าจะ
ไปไปทางไหน
ทางนี้แล้วกัน วาง
ทำไมต้องไปกันสามคนวะเนี่ย
เหมือนเขาเห็นแล้วนะเหมือนเขาเห็นแล้ว
ระวังทิ้งทิ้งระวัง โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยปอนปอนรักโปปอนรักโป
ก็ใช่ไงเพิ่งรู้เหรอ
โอ้โห
ระวังระวัง
อู้
โอ้อะไรอ่ะ
ยังฆ่าไม่ได้สัก
ฆ่าได้แปดคน
โอ๊ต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 
นะ
โอ๊ตจะบอกให้นะ บอลลัสบอกให้เราโหลดโปร
ไม่ใช่เพื่อน
โอ้โห
กัสเล่นโปเหรอ
กัดแรงอ่ะ
ไอ้กัส
เราไม่เล่นแต่บอลลัสเล่นโปร
เหลือใครเนี่ย คนเดียว
ไอ้
พี่ออ
พีอ
มาร์ทไอ้มาร์ท
ระวังมันกำลังไปตรง
เหลือพี่อ้อคนเดียวเหลือพี่อ้อคน
ฐานเอมาระวังด้วยอยู่ข้างบนน่ะ
บีเหลือมาร์ทกับออมอ่ะ
มันกำลังถอยไปแล้วมันกำลังถอย มันก็เดิน
มันอยู่
ระวัง
ไปแล้ว
ไหนกัน
อ่านด้วยดิพี่อ้อ
ออมสินยูเอแล้วก็ มันเลื่อน132
ไอ้มาร์ทมาแล้วไอ้มาร์ทมาแล้วมาร์ท
ระวังระวังระวัง
ไอ้มาร์ทบุกเอแล้วมาร์ท
ออมสิน
ระวังนะ
หล
บุกฐานเราแล้ว
บอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กำลังจะไปบีแล้วกำลังจะไปบี
หาที่หลบหาที่หลบหลบ
ฟีวางเลย
หลบ หลบ
มันไปบี
ย้อน
ไอ้มาร์ทลงไปบีแล้วลงไปบีแล้ว
แล้ว มาร์ทไปบีแล้วระวัง
ออมก็ไปบีแล้ว
ไอออมก็กำลังจะลงไปบีเอาไม่ลงนะออม เนียน
ระวังระวังมาร์ทไปบีแล้วมาร์ทไปบีแล้วระวังระวัง
มันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ยอจัดหนักเลย
อย่าออกมาพี่ออแอบเข้าไป
เขาว่ามันได้ยินเสียงเกสับอยู่
เขาว่า เขาว่าแอบอันตรายนะ
หลวงข้างระวังด้วยนะ
พี่ดีที่ใช้ระเบิดอะ เฮ้ยที่กดระเบิดพี่ออ
มันอย่าเว้ยมันช่วยอะไรไม่ได้มาสะเทือน
ย่อระวังย่อระวัง ด้วยมาร์ทอยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้มาร์ทวิ่งวนไปวนมา
มันเดินอยู่ข้างล่างอะไอ้มาร์ทอะ
ไอ้มาร์ทเดินอยู่ข้างล่างระวังระวัง
ไอออมมันกระโดดโลดเต้นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อยู่
การมัน เออ
โอ้ดีไอ
ออมอ่ะเดี๋ยวแกกับออมอ่ะ
แป๊บนึง
ออมเลือด 102อ่ะพี่
มาดูออมกันเลย โอ้ออม
ไอออมจะลงไปบีทางเอ
ฟีวางระเบิดเลย
ไปดีแล้ว
ทางบูแล้ว วิวาง
อย่าว่างอย่าว่าง
มันลงไปบีแล้วไปวางเอไปวางเอไปวางเอ
ออมไปแล้วออมไปแล้ว
เฮ้ยออมมันวิ่งขึ้นมาแล้วออมมันวิ่งขึ้นมาแล้ว
วิ่งมาแล้วออมวิ่งมาแล้วแล้วมันก็ลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว
แล้วออมมันวิ่งลงไปแล้ววาง
เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละดีแล้วดีแล้วเออทางนั้นแหละทางนั้น
ระวังระวัง ไอออมอยู่ข้างล่างนะระวัง
เฮ้ยอยา พี่ออถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา
ย่อเดินย่อเดิน
พี่ออมาถอย
ย่อเดินย่อเดิน ย่อ
อยู่บีมันอยู่บีเดี๋ยวดูให้
ไปเลยไปเลยวางเอเลยวางเอ
ฟีกดสีไฟเลย
เฮ้ย เฮ้ย
กดเลย
ออมสินได้ยินออมสินได้ยินออมสินได้ยิน
มันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นมาเอแล้วมันขึ้นมาเอ
ไม่โดน
แล้วมันไปเอแล้ว
แล้ว เอ้ยมันไม่ไปเอแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดทุกคนอย่าพูด
มันไม่ได้อยู่ท้องเราไม่ใช่เหรอ
รู้เปล่า
เอ้ยไม่ออกไอ้ไม่ใช่พี่ออหันกลับก่อนหันกลับ
ไม่ได้อยู่ มันไม่ได้อยู่
เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เออแถวนั้นแหละ
ตอนนี้ออมจะขึ้นไปเอ
เออเดี๋ยวเจอกัน
ดิ
เฮ้ย
ให้ได้เจอกันให้ได้
นี่เฟิร์สไปไหนหรอ
อยู่เอแล้วตอนนี้มันอยู่เอ
ไอปอนรัก
ระวังระวัง
การ์ดเฟิร์สอยู่ไหนอ่ะ
ซีจีมันโปมอไหมเนี่ย
นู่นระวังขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วระวังด้วย แอบไปทางนู้นอีกทางนึงอีกทางนึง
เอ้ยเจอกันแล้ว
เย
เออ้
เกมช่างยาวนานยิ่งนัก
ไปตามมา ไปอยู่ไหน โอ้ไม่มีคนตามมา
โอ๊ตอยู่ไหนอ่ะ ไหนโอ๊ตไม่เจอ
ออกไปออมไปเตะออก
อ๋อเห็น
มา
ไปแล้วเขากำลังตามไปอ่ะเขา
พอรัก
ไอโอ๊ตไปทางนั้นเดี๋ยวได้ตายนะ
ช่างมันว่ะ ใช้เลือด132ปอนรักปอนรักซีจีอะโป เห็นได้ชัดเลย
โอ้โหหนีเสือป่าจระเข้เลยนะเมื่อกี้
อุ้ย
ที่ช็อตไปได้คนหนึ่ง
ไอออม
ปืนอะไรอ่ะ
เควันเนี่ยจนแล้วเนี่ยปืนก็ไม่มี
อ้าวแล้ว F 2,000 อะไรอ่ะ
เฮ้ย เขื่อนกำลังไปบี
หมดแล้ว
เหลือเท่าไหร่ออมสิน
อ้าว ทีม F 2000น่ะ
มา เลือดเหลือ58แล้วยิงเลย
อุ้ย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 
เลือดออมสินเหลือ25เลือด
ทีม
25
อะไร
ไปเอไปเอพี่อ้อไปเอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเอไปเอเขาวางอยู่
ทันใจ
F 2000
แล้ว
ไปเอพี่อ้อไปเอเขาปกป้องเขาวางอยู่เอ
แก ยังไม่หมดหรอ ไอ้
พี่อ้อ
พี่
มันกำลัง
อีกแล้วเหรอ
ออเปลี่ยนเป็นมีด
จะไปอยู่เอแล้ว
เปลี่ยนเป็นมีด
อันเอ
มันไป
แพ้
สักที
เลย
ช้าจัง
แล้ว
อืม
มันต้องมีคนที่ฐานวางระเบิดด้วยแถวๆนั้นน่ะ
ไม่เห็นแกวิ่งขึ้นไปสักที
มาเดี๋ยวไฟเดี๋ยวเราไปช่วยกัน
วิ่งวน
รู้แล้วต้องไปทางไหน
ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย
ไปดิ
ทีมมันตาย8
ไหนว่าอยู่ไหนอ่ะ
ดิ
เจอ
โอ้ เฮ้ย
ยอมตายอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย ไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ย
ลบลบ
ไอปอรัก
บอลมันโป
โปรอะไรเหรอ
นั่นแหละบอลเดอร์คือ คน เล่นโป แต่เราไม่เล่น มันเราก็มีเงิน
จบตอนที่เตะมัน
แล้วจบตอนนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวนะ
ไอมาร์เล่นโป
เตะออกไปใครเป็นหัวหน้าเตะมันออกไปโคตรโกงเลย เขาพูดแล้วนะ ใครเล่นโป
เห็นป่ะ
ด้านบนด้านบน
ปอรักซีพี
เขาพูดแล้วนะใครเล่นโปเตะ
เออเออกูเรียกซีพีแม่งเลยไอ้เหี้ย
แพ้แล้วแพ้
เฮ้ย
แล้วก็โปอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
แพ้เพราะโป
โอ้ออมสินฝ่ายมันโปอ่ะฝ่ายออมสินโปอ่ะ
จัดการ เตะไอ้เนี่ย
เตะมันออกไปเลย
ฝ่ายออมสินโปโคตรเยอะเลย แล้วเขาเนี่ยโคตรดีเลยตายคนแรกเลย
เปิดโปแม่งเลย
โปเกือบทุกคน
เฮ้ย
ออม
โปทุกคนเลยเปล่าว่า
อุ้ย
เฮ้ยแม่งโปจริงด้วย
โอ้ยมันเล่นเก่งแล้วแต่ไอเนี่ยเขา ไม่ชอบมันตรงที่ แต่เขาโดนไอออมยิงอ่ะรู้ว่าโดนยิงแต่ไอ
เนี่ยโปแล้วรู้ว่าไปทางไหนโป
ปอนรัก
เนี่ย
เขาดูไอปอนรัก CG
เราก็ดู
เออเขาดูอยู่
ดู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 
โปโป
เห็นมาโป
หนักโป
นะเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า
เห็นป่ะโป
ชัดเลย
โปมองโปยิงทะลุด้วย
จับโปไปส่งเอ็มเลย
โปมองกับโปยิงทะลุ
จำอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดคลิปอยู่ฟ้อง GM
ถ้า ลอง GM
เออจำฟ้องเกมเลย
ส่งคลิปไปหา GM เลยส่ง
ดูดู
เออส่งคลิปไปหา
คลิปไปหา
GM
ดูนะเดี๋ยวเขาได้ยินตรงนี้นะเดี๋ยวดู
ให้ GM เตะ
เอ็มเลยไม่ข้างล่างไม่ปาระเบิดขึ้นมาข้างบนเลย
อุ้ย
ยืนดีกว่า
อุ้ย
ศพเขาพุ่งขึ้นฟ้าเลยใครเห็นศพเขามั่งเมื่อกี้
งานเข้าแล้ว
ระวังตอนนี้ โป
คนรู้อ่ะ
เลย เนี่ยโปมองไปอย่างเงี้ย
เขายืนตรงไหน
โป
อุ้ย ปอนรักซีจีมันโป
แล้ว GM เลย
ลองไปดูมันดิ
เขาเขียนว่าบอกฟุกอ่ะ
เขาตายฟรีเลยเขาโดนมันยิง
เดี๋ยวเราพิมพ์ให้
พอเขาบอก
มันก้มหน้ายิงเขาตายได้คิดดูแล้วกัน
ไหนเห็นป่ะ คำว่า GM มันเป็นดอกจันอะ
แม่งโดนลุมว่ะ
เตะเลยเตะเตะ
มันก้ม
เตะ
เตะแม่ง
เตะ
ออกเตะออก
เลย
เตะเดี๋ยวนี้
เตะล็อกห้อง
ใคร
เตะเลยเตะเลย
เตะมันเตะมัน
เออล็อก
เอ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะ
โอเค
ได้ได้ได้
เออโอ๊ตอยู่ไว้โอเคเดี๋ยวปอรัสเข้ามาอีก เนี่ยเป็นเพื่อนกับ ปอรัสเลยเนี่ย